ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของทุ่งดอกหญ้านามพระราชทานบนลานหิน วนอุทยานน้ำตกผาหลวง ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ในทุกๆปีก้าวเข้าสู่ลมหนาว ลานหินผาหลวงจะปกคลุมไปด้วยทุ่งดอกหญ้าดอกไม้ป่า ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม และถ่ายรูปเก็บความประทับใจกลับบ้านไป และปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวนอุทยานน้ำตกผาหลวง ช่วงนี้ดอกไม้ป่าขึ้นเกือบเต็มลานหินแล้ว อยากให้ทุกคนได้ชื่นชมความสวยงามของดอกไม้ป่านามพระราชทาน ลานดอกไม้ป่าความสวยงามทางธรรมชาติของวนอุทยานน้ำตกผาหลวง ซึ่งในช่วงนี้ทุ่งดอกหญ้าได้บานสะพรั่งเต็มลานหิน เป็นฤดูกาลของการท่องเที่ยวในช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวที่ไม่ควรพลาด บรรยากาศของวนอุทยานน้ำตกผาหลวงวันนี้ นักท่องเที่ยวยังคงคึกคัก มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้าเที่ยวชม และเดินชมธรรมชาติสองข้างทาง รวมถึงแวะชมน้ำตกและกราบสักการะหลวงพ่อผาหลวง ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่ลานหินด้านบน เมื่อถึงลานหินบนยอดภูแล้วเราจะพบกับทุ่งดอกหญ้าสีสันสวยงามเป็นลานกว้าง โดยมีด้วยกัน สอง จุด จุดแรกเป็นทุ่งดอกหญ้ากว้าง สาม ไร่ และจุดที่สองเป็นทุ่งดอกหญ้ากว้าง แปด ไร่ โดยมีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน สำหรับการชมทุ่งดอกหญ้า แนะนำให้เป็นเวลาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ เพราะถ้าขึ้นช่วงบ่ายอากาศจะร้อนมากค่ะ ดอกไม้ป่าแต่ละชนิดมีชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ดังนี้ดอกไม้ป่าสีม่วงเข้ม ชื่อดุสิตา ดอกไม้ป่าสีขาวเป็นตุ่มๆเล็กๆนี้ ชื่อมณีเทวา ดอกไม้ป่าสีเหลือง ชื่อสร้อยสุวรรณา วนอุทยานน้ำตกผาหลวง ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูลน อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากลานจอดรถจะต้องเดินเท้าต่อไปที่ทุ่งดอกหญ้าประมาณ สอง กิโลเมตร มีทั้งทางราบและทางลาดชันนิดหน่อย ไม่ลำบากมากค่ะ